อ่ามาพี่น้องครับ รายการต่อไปก็จะเป็นการย้าย ย้ายตาดินครับพี่น้องครับย้ายตาดินจะทำพิธีนะครับเสาเสาเอกเสาโทลงครับพี่น้องครับ นำทีมงานโดยพร่ำตาโลดครับพี่น้องครับ เมื่อนี้ก็ นายช่างสี่คนครับมาพร้อมแล้วครับพี่น้องครับ ทีมงานผู้ที่ พี่น้องมื่อนี้มาบ่หลายนะครับไม่ได้บอกผู้ใดครับมื่อนี้ครับ ไม่ได้บอกไผครับง่ายๆครับพี่น้องครับโอ้ครับมาแล้วมาแล้วสวัสดีครับป้าเท่าสวัสดีครับ สวัสดีป้าอำนาจสวัสดี
มาเฮ็ดมาสร้าง
แม่สุภาพสวัสดีตาโลดสวัสดีแม่ข้อสวัสดีคุณนายฟ้าใสครับผม ตอนนี้ก็โอ้กับข้าวกับน้ำมีฮอตเหล้าฮอตเบียร์ครับให้เจ้าที่เจ้าทางมัน มีก้อยมีลาบมีขนมหวานครับหลายสิ่งหลายอย่างมันเนี่ย ให้อุดมสมบูรณ์เด้อบัดนี้ มาหมองนี่แล้วไง เอ่อทำมาค้าขายเจริญเจริญรุ่งเรื่อง อืมชุ่มชื่นร่มเย็นครับ เฮ็ดกิจการงานสร้างก็ให้รุ่งเรืองรุ่งเรือง อืม อ่า
เสาโท ลูกหลานกับมาเลี้ยงมาเกียกับมีข้าวมีน้ำมีเหล้า
นั่นเบิ่งได้แม่
มีเบียร์มีน้ำจันทร์
อืม
มีลาบมีก้อยมีต้มมีขนมนมเนย
โอ้ยมีแต่เรื่องแซ่บๆครับพี่น้องครับ
ผู้อันนั่นล่ะเอา ให้ได้มาเสวยมากินซะ
อืม
อ่ะเจ้าแม่ธรณีเจ้าที่เจ้าทางเจ้าแม่โพธิ์โศกก็ได้
เสวยแล้วแล้วก็ อืม ให้สมหวังได้บัดนี้ครับ
ลูกให้หลานเลี้ยงแล้วกะลูกหลานกะสิถึงเวลากะสิยับยกเสาเอกเสาโท
อืม
มองมองมองซุ่มมองเย็นมอง
มองเย็น รับมองรวยแล้วบัด
ค้าสิขายมองร่ำมองรวยเฮ็ดแล้วกะเฮ็ดธุรกิจการงานนั่นไหนก็ให้ได้ร้อยล้านพันล้านพุ่นละต่อไป
อืมสาธุเจริญรุ่งเรือง
สิมีแต่เจริญรุ่งเรืองต่อไปพุ่นละ
กินได้เย็นได้อยู่ซุ่มกินเย็น
อืม
ให้ ลูกให้หลานได้อยู่ได้กินให้ได้
อืม
ค้าได้ขายต่อไปอีพอสงกรานต์รับวงศาก็ได้รับรู้รับทราบเด้อเฒ่าเด้อเอา
อืม เอาเสวยให้มันอิ่มเด้อบาดนี่ครับบ่รบกวนแล้วเอา เออ
เอา สุกมันมันแห้งๆปังๆรวยๆเด้อ
หกสี่ตายคันล่มเนี่ยเบิ่งขาอันนั้นนะครับมันมันมันเตะมันอันนั้นเลย
ข้าวแล้วเลี้ยงแล้วบัดนี้เอามากินซะ
อืมอืมโอ้โตโตของแท้ตัวนี้
คือมองยาเย็นมองขึ้นมองเย็น
ของแท้ของแท้ของแท้เลยครับนี่จวดเลยครับเดี๋ยว
มอง
เดี๋ยวมาเก็บตกเอาไว้ก่อนเดี๋ยวมาเก็บตก
ซุ่มมองเย็นมองร่ำมองรวยเฮ็ดอันใดก็ให้ทำมาค้าขึ้นให้ลูกหลาน
<laughs> เก็บตกเก็บตกเอาไป
ได้อยู่ได้กินได้ทานได้
แจกทิป อืม
เลี้ยงพี่เลี้ยงน้อง ธุรกิจการงานก็ให้รุ่งเรืองเรืองเหลี่ยม
อืม สาธุสาธุสาธุครับ
เขาบ่มีตั้งแต่อันนั้นเนาะ
อะไรครับคุณนายแม่ขาดตังอยู่เลยเนี่ย
ดาวเรือง
โอ้ มีอยู่มีอยู่มีหลายอยู่เลยหนารถตัด
ต้องมาให้ดาวเรืองไปซื้อมาแม่
อืม
เอาใส่อันนี้ไป
นั่งว่าอยู่เนี่ย
ไปซื้อมา
เอา
บ่แม่นยังว่าซื้อต้องไปซื้อเดี๋ยวนี้มันถึงเวลาแล้ว
มา มานี่
อันก็หันหันไปเสาไปตั้งนั้นหันปกเสาไปทางนั้น
อืม
อย่าขวมเด้อนั่น
แล้วลูกละ
ครับ
ต้นเสาขึ้นไปทางทิศเหนือ
ห้ามห้ามคว่ำเสาห้ามคว่ำเสาเด้อครับอย่าคว่ำเสาเด้อ
ปลายเสาลงทางทิศใต้ รอเป็นที่เลยปลายเสาลงทิศใต้ปกเสาไปทางทิศเหนือ
อย่าคว่ำเสาเด้ออย่าคว่ำเสาเด้อ เสานี่เพิ่นบ่ให้ความนะครับพี่น้องครับ
ว่าคำได้อยู่ว่าท่านนี่ผูกงั้น
เสา บ่
แต่ผูกไฟผูกไหมเราจังบ่คำเออได้ได้
เออ อืม เอาว่ากันไป <laughs>
นั่งโฮมสักก้อนจ้า
แล้วก็เก้าอี้มันอก
พุ่นเก้าอี้ไปนั่งเก้าอี้พุ่น
อืมเข้าห่มก่อน
ว่านั่นเองข้างหลังอะไรจัง
เข้าห่มผมก็ได้มันจังเย็น
บ่เก้าอี้นั่นล่ะให้เรานั่งหันละ
คุยก็ได้เหรอ
อืม อืม
อดมาเนี่ย
ซุ่มเย็นซุ่มเย็นซุ่มเย็นครับ
อืมมาจากสองพวงเลย
สองพวงเนาะ
เออแม่
เอา
โอ้ยบัดเอาเลยเด้ มาเลยเด้
ไปไปไป
เอาเอาเอา
พี่น้องเลี้ยงเพิ่นละเด้อเจ้าแม่ธรณีเจ้าที่เจ้าทางเจ้าแม่โพธิ์ศก เอ่อเจ้า หมองอยู่หมองเศร้าหมองซุ่มหมองเย็น จักน้อยก็ได้เวลาสิยกเสาเอกเสาโทแล้ว อันนี้ก็คือเลี้ยงเจ้าที่เจ้าแม่ธรณีเพิ่นก่อน
ยาวๆขาวไม่พอดู
เพิ่งได้แปดโมงสี่สิบเอ็ดนาทีให้ได้เก้าโมง เก้าโมงเช้าเก้านาฬิกาไปสัตตัวมันจังแมน
เอาเป็นเก่ากุลพี่น้องจังตุ่มจังห้อม
เอาว่าไงไปนั่งพุ่นติ
เออ
มีเวียกมี
เออให้เรานั่งหันละเราลูกยากค่ะเรานั่งตามเราลูกยาก
โอ้
เราอยากได้อันนั้นเราอยากได้เก้าอี้พะนะ
เนี่ยเก้าอี้
นั่งแล้วก็สิขอเอาว่าท่านอุ้ยมาพูดให้พูด <laughs> ของแม่ <laughs> นั่งแล้วสิขอเอาเลยได้พะนะ
เฮ้ยมันไปเจอ
อยากได้น้ำหลาน
จังซี่
เออเห็นมันนั่งดีก็อยากได้น้ำหลานตัวบัดนี้
ไปแต่ยังพับเพชรฟังฟังพ่อมานะ
<laughs> เออ <laughs> เออ
ลูกไปร้านไปเด้อดีให้ดีให้
เออ บัดนี้คันบัดนี้เจ้าไปเวลาเจ้าไปหันไปดีเจ้าก็เอาไปนำ
จังว่าพับเสื้อน่ะก็เสียจังมือเข้า
เออพับแล้วก็ถือไปพร้อมบ่ต้องไปคืนต่อหม่องอื่น
เออพับ ยังมาโอ้ย
อืม
แม่นแม่นแม่น
เออ
ทำไมให้
ให้ลูกให้หลานโศกโศกหมันหมานเด้อ
อยู่ดี
คำพูดดี
ค้ำค้ำคุ้นคุ้น มันมีอยู่มันมีสองตัวอยู่
อยู่เป็นหมู่เป็นพวกใกล้กันดีแล้ว
อืม เอาอันนี้กับคุณยายสวัสดีค่ะคุณยายสวัสดีค่ะยกมือไหว้
เออ
เออลูกหลานมาอยู่ใกล้แล้วเด้บัดนี้ขอเพิ่งพาบารมีอยู่นำกันนี่ล่ะ
เออ
เออ
เออเจริญ
คุณแม่คอ
เออ
แม่คอก็คือเป็นแม่ของอ่าต้อยลาบก้อยพี่น้องร้านอยู่ข้างกันนี่ล่ะ
เออ
เราได้แปดสิบเท่าใดแม่แปดสิบเท่าใดแล้ว
แปดสิบสี่ล่ะ
แปดสิบสี่แล้วพะนะ แปดสิบสี่แล้วว่าซั่นพี่น้อง โอ้ อายุขนาดแปดสิบสี่แล้วยังบ่หลังงอมแล้วยัง
บ่
ย่างได้เสยบ่งอม
บ่ บ่งอม
เราแข็งแรงแล้วสุขภาพแข็งแรงแล้วไปวัดซุมื้อค่ะพี่น้องค่ะ
เออ
แปดสิบสี่ปีแต่ว่าเอ่อเราแห่งหูบ่ดีปานใดบ่ได้ยินบ่ได้ยินปานใดได้ยินเป็นบางครั้ง
อืม
<laughs> แม่ขอคุณแม่ขอว่าซั่นเอาอยู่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 กินนำกันนี่เด้อแม่เด้อ
เออ เออ
เอาแม่สุภาพ
เป็นหยังดอก
จักหน่อยก็สิเที่ยวไปเที่ยวมาอยู่เนี่ยใกล้ๆกันนี่ล่ะ
เออ ใกล้ๆกันนี่ล่ะอันเดียวกัน
เออ ก็สิออกมาอยู่พี่ล่ะมาเล่นมา
อืม
ไปไปมามา
หยังก็บ่แม่นผู้ใดก็เสียสายเดียวกันล่ะ
ก็เป็นเสื้อสายไล่ติงพี่น้องกันคือเก่าล่ะเนาะ
เออ อืม
เออเอาเอาเอา
คนละแต่พ่อแต่แม่พุ่นมา
ให้โชคให้หมานจ้า
ดูแลกันตลอดก็พ่อใหญ่หมู่แม่ก็ได้
อืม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 แม่นแม่น
อืม
เอาบัดนี้มื้อนี้กับคุณตาโลดเพิ่นก็จัดแจงไว้แล้วนี่ของ
เลื่อนเลื่อนทำมา คำให้พูนตัว
ของทุกอย่างก็เตรียมไว้หมดแล้ว
เออ
พ่อใหญ่สงกรานต์ก็บอกกล่าวแล้วให้อยู่ให้กินกินข้าวกินน้ำเอา รับรู้รับทราบนำกันญาติพี่น้องให้มาสู่ผู้สู่คนนั่นล่ะ เอิ้นเบิดคันบ่เอิ้นก็มาโลดเถาะมันหลาย
ไปล่ะ
พี่น้องญาติพี่น้องผู้ล่วงลับไปนั่นล่ะ
โอ้เออมามาเหมิดละ
บ่เอิ้นก็มาโลดสันดอกมันหลายโพดมันจื้อบ่ได้
คำมาคูนเอิ้นกันมาคำมาคูนให้ลูกให้หลาน
พ่อแม่พี่น้องปู่ย่าตายายมื้อนี้มา มานำกัน
สร้างบ้านไม้ใส่หญ้า
มาเบิ่งมาแยงลูกหลานสร้างบ้านใหม่ใส่หญ้าเต็ม หมองอยู่หมองเซาหมองค้าหมองขาย
เอ้ยลูกเราสร้างบ้านไม้ใส่หญ้าเต็มเอิ้นพี่เอิ้นน้องมาค้ำคูนให้ลูกให้หลาน
อืม มาค้ำมาคูนนั่นให้ลูกให้หลานสุขๆมันๆร่ำๆรวยๆไปสันตัว
เออ ให้ทำมาค้าขึ้น
เออหันแล้วหันแล้วอืม
อยู่มาอยู่ใกล้ๆกันกับต่อยลาบก้อยฮ้อหล่อมามวนกัน
บ่ธรรมดานี่ เออหันแล้ว
คนไปนอน
ฮะ
มีน้ำมันเอาคนไปนอน
ใส่เขาพุ่นเขาอยู่พุ่น เขาอยู่พุ่น
เออ
จัก อยู่ทางนี้ล่ะ เอาพี่น้องคลิปนี้ฝากไว้ซ้ำนี้ก่อนเนาะค่ะเนาะคลิปหน้าเฮาจังมาเบิ่งยกเสาเอกเสาโท
อยู่ดีไม่แห้ง ได้ยินบ่ภาพอยู่ดีไม่แห้งเขาใส่กันนั่นตัวหมองนี่จักหน่อย
ค่ะ
<laughs> เป็นของเจ้าเหมือนล่ะ
จ้า แม่นสาธุคันแม่นสิเป็นของเฮามันก็ได้คือเก่าหั่นล่ะ
เออ เออ
ก็สิเอาคือเก่าหั่นล่ะ
อืม
อืม คันอยู่ดีมีแฮงค่ะแต่เพิ่นอยากขายก็สิซื้อคือเก่าหั่นล่ะ ของเขาเจ้าหั่นล่ะ เอาพี่น้องคลิปนี้ฝากไว้ซ้ำนี้คลิปหน้าเฮาจะเบิ่งยกเสาเอกเสาโทขั้นตอนต่อไปโพดโพบักโมบักแตงจวดจาดฟาดบึ้มพันนะ เอามาโลดเถาะโลดเถาะโลดเถาะ เอา คำคำคุ้นคุ้นสุกสุกมันมัน ดูแล้วให้กดไลค์กดแชร์กดติดตามกด ซับสไครบ์ใบบักกูดพร้อมทั้งหมากกะลงช่องครัวลำเพลินด้วยนะคะขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ